อีกมุมมองหนึ่งแล้วเราเคยไปออกภาคสนามของวัดมาแล้ว เราออกบูธมาแล้ว แล้วเราได้ เอ่อมี เนี่ยท่านเจ้าอาวาสองค์นี้พระครูปรีชาเนี่ย ท่านเป็นอีกมุมมองหนึ่งที่พวกเราจะเข้าสู่อาชีพประกันชีวิตได้ว่าไม่ต้องมีข้ออ้างว่าขายพระจะขายยังไง โดยพระรูปนี้ ท่านเนี่ยรูปนี้มีประกันชีวิตอยู่ทั้งบริษัทไทยประกัน กรุงไทยแอปซ่า เอ ไอ เอ มีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าฉบับ ท่านมีประกันชีวิตเกือบทุกบริษัทเลย ไปขายแล้วขายอีก ซ้ำแล้วซ้ำอีกก็ยังซื้อ ไม่ปฏิเสธตัวแทนคนใดคนหนึ่งที่เข้าไปหาท่าน ที่มีข้อนำเสนอที่โดนใจและถูกใจ อยากจะบอกว่าเข้าไปแล้วไม่ต้องกลัวว่าจะขายพระขายยังไง มีพระมาพูดให้ฟังเลยว่าฉันซื้อประกันซื้อยังไง ทำไมถึงซื้อ แล้วทำไมพวกเธอที่นั่งตรงนี้ถึงขายไม่ได้ นี่แหละเดี๋ยวท่านจะมาบอก ว่าพวกเธอจะดำเนิน ตัวเองทำตัวเองยังไงในเวลาที่เหลือ อีกสิ้นเดือนนี้และอีกหกเดือนข้างหน้า ท่านจะมาบอกให้ อยากฟังไหม อยากไหมพวกเธอ
ก็ถือ
แล้วเนี่ยถ้าอยากได้ลองดูว่าเก็บความรู้เนี่ยตรงนี้จะช่วยอะไรเธอได้บ้าง นะ แล้วเก็บเอาไว้ในวันนี้ช็อตนี้ให้ช็อตพิเศษเลยนะ ให้พิเศษเลยนะ อันนี้ แล้วเธอจะได้รู้เลยว่าจะติดตามได้ยังไงนะ เดี๋ยวให้ท่านนั่งพักนิดนึงแล้วก็ ให้ท่าน
ถ่ายรูปยัง ถ่ายรูปยังครับ
อย่างของพี่โอโท
เอาถ่ายรูป
เอาอยู่นะ
ให้พี่โอมานั่งเออ
โอเคเนี่ย
เดี๋ยวพี่โอไปเอาอะไรมา
เอาเอาโอเคเนี่ย
เอาอะไรไม่รู้ เช็คอะไรเช็คอะไร กูตรงไหนยังไม่เป็น เธออ่านแล้วใช่ไหมก็เดี๋ยวเธอไม่อ่านต่อ
ไม่ถึงมากนะ ท่านผู้อื่นเกิดเก็บทะลุทะลวง ลองดู
ไม่ถูกเหรอ
ถูกแล้ว
ถูกแล้วเหรอ อย่างนี้ต้องสองได้ไหม
เอาหอมไหม
สองแสนนะ
สองแสนก็ไม่มาแล้ว
เห็นไหม
พี่โอไม่มาแล้วไม่มาแล้วบอกไม่ได้ไม่มาไม่ได้
ถ้าได้สองแสนก็ไม่มาแล้ว
กราบนิมนต์ท่านค่ะ
ก็ขอเจริญพรก่อนนะ โดยเฉพาะคุณโยมแม่รักอาตมาเรียกคุณโยมแม่ นะใครใครไปขายประกันกับพระเป็นแม่เป็นลูกหมดเลย มันรู้จักกันถ้าเป็นผู้ชายก็โยมพ่อ แต่ถ้าเป็นนี้ก็โยมน้องก็ไปขาย ก่อนอื่นรู้จักกันก่อน ใครไม่เคยเข้าวัดมั่ง ใครเคยเข้าวัดไหม
เคยครับ
เคยนะใช่ไหมหน่อยเนาะ สาธุใช่ไหมนิดนึงก็ยังดี ใครเคยเข้าวัด ยกสูงสูงไม่ต้องอาย เคยเข้าวัดคุณณรงค์เข้าทำอะไรครับ
เอา
สา
บวช
แหมเป็นคนตอบเบสิกมากเลยนะทำบุญ อย่างอื่นมีไหมครับทำบุญไหม
บวชค่ะ
บวชไหม
บวช
เคยบวชยัง ยังเหรอ
ยัง
แน่ใจอยากบวชไหม คนคนไทยเปล่าถามก่อน คนไทยขออนุญาตเอ่ยนามนะครับชื่อพระอธิการปรีชาสุธรรมโม เจ้าวาดวัดกรองป่ากัญญารามอำเภอบ้านนาสาร แต่ถ้ารู้จักกันแล้วเรียกสั้นๆว่าพระอาจารย์ณเดชน์นะครับหน้าตาให้อยู่ รูปหล่อทั้งนั้นหล่อไหม เหมือนไหม เหมือนณเดชน์ไหมถามจริงๆไม่เหมือนตรงไหนณเดชน์มีหูไหม
ไม่เหมือนครับ อ่า
ณเดชน์มีหูไหม ณเดชน์มีหูไหม
มีครับ
มีตาไหม
มีครับ
จมูกไหม
มีครับ
เหมือนไหม
เหมือนครับ
เหมือนเยี่ยมใช่นะหน้าตาเหมือนเราเหมือนบอยปกรณ์นั่นนะ
ไม่เหมือน ไม่เหมือนครับ
มีหูไหม
มีครับ
เออบอยปกรณ์มีหู
<laughs>
อ่ะเจ้าเกินก่อนอื่นต้องปรับเปลี่ยนทัศนคติว่า ไม่ใช่การเข้ากับพระหรือคุยกับพระยาก พระไม่ใช่ผู้วิเศษ
มาค่ะมาลพบุรี
พระไม่ใช่ผู้วิเศษทุกศาสนาไม่ใช่ผู้วิเศษเพียงแต่ว่าแนะนำให้เรารู้จักบางทีเจอกันถ้าพูดถ้าเกิดไม่มาเจอวันนี้ถ้าเจอข้างนอกต้องเจอต้องกลัวใช่ไหมโอ้ยพระต้องหลบต่อไปนี้สบายทักได้เลย แต่ต้องรู้จักกันก่อนนะ ไม่ใช่บอกพอบอกทักพระได้คราวนี้เจอพระที่ไหนอ้าวสวัสดีพระจบข่าว
อ่า
งานเข้าเพราะว่าตัวเองไม่มีมารยาท
หลวงพี่เอ
ต้องรู้จักกันก่อน เปิดใจกันก่อนว่าพระชีวิตพระชีวิตโยม คล้ายกัน คนละรูปแบบการดำเนินชีวิตเท่านั้นเองแต่ก่อนอื่นเช้าๆวันนี้ขออนุญาตนิดนึงนะ ปรับ ปรับสติปัญญา ปรับ อารมณ์นิดเดียว หลังตรงๆครับสาธุ หลังตรงๆครับมีหลังไหมครับขออนุญาตโทษนะไม่โกรธนะเหมือนโกรธพระยังไงไม่รู้ เข้าใจนะคะ
เข้าใจค่ะ
ดูปากนัชชานะคะหลังตรงๆหลังตรงๆนิดนึงครับสาธุอุ้ยวันนี้แสดงว่าโยมแม่ไม่ได้บอกว่าเจอพระใช่ไหม
ได้บอกค่ะ
ถ้าถ้าบอกสงสัยมาเลยสองสามคน ไม่แน่เนาะปรับเปลี่ยนอย่าโกรธพระนะ มีอะไรไม่ถูกใจกับพระวัดอื่นหรือเปล่า ไม่ลงวัดนี้นะ เอาหลังตรงๆครับนิดเดียวครับปรับนิดนึงกระตุ้นอารมณ์นิดนึง มือขวาอยู่ไหนครับ
อยู่อยู่อยู่ข้างขวา
จับจมูกนิดนึงครับ แตะไว้แตะไว้ แตะไว้เออเพราะบางคนทามานะแป้งเออมันติดมือเนาะไม่ได้เดี๋ยวลอกเดี๋ยวลอกจะได้ตังแป้งพื้นแพงแพงแป้งแพงแตะไว้
ก็มี
อ้อมมาอีกข้างหนึ่งครับมืออีกข้างหนึ่งอ้อมจับหู โอ้ไม่เคยทำเนาะพระสอนทำอะไรเนี่ย สติมาก่อน ถ้าบอกหนึ่งสองสามสลับข้างกันหนึ่งสองสามเปลี่ยน โอ้เธอเธอเธอ slow life มากค่อยๆเปลี่ยนไม่ได้นะชีวิตเราการทำงานต้องปุบปับ ลองดูอีกครั้งหนึ่งนะจ๊ะ ชอบคนนี้มากเลยอะ slow life ดี เฮ้ยว่องไวครับเหมือนการชีวิตของเราต้องว่องไวพร้อมหนึ่งสองสามเปลี่ยน เออทำทันไหมอะ แขนสั้นเนาะ ไม่ว่า หยอกเล่น อ่ะพร้อมไม่เป็นไร เอาลองดู ครั้งหนึ่งมือขวาจับจมูกไว้ มือซ้ายอ้อม หนึ่งสองสามเปลี่ยน โอ้ ถูกเนาะเชิญเชิญเชิญมานิดมานิดเชิญเชิญต้องเชิญมา เออต้องเชิญมา เป็นคนที่ทำอะไรถูกต้องเป๊ะเลยอ่ะลองดู
เห็นไหมเจ๊
มือขวาจับจมูกไว้
เจ๊อยากเจอใช่ไหม
มือขวาอยู่ไหนครับ
เจ๊อยากเจอใช่ไหมลูกเห็นไหมเจ๊
พร้อมนะหนึ่งสองสามเปลี่ยน
เอาแบบเมื่อกี้
แบบเมื่อกี้เลยหนึ่งสองสามเปลี่ยน
เจ๊อยากเจอใช่ไหมเห็นไหม
ไปแล้วไปแล้วมือขวาจับจมูกไว้ มือซ้ายอ้อมจับหูหนึ่งสองสามเปลี่ยน เขาทำอย่างนี้จริงๆเมื่อกี้นี้ อีกครั้งหนึ่งครั้งหนึ่งเอาแบบตั้งใจตั้งใจไม่เล่นตั้งใจเอาตั้งใจนะอย่าผิดนะหนึ่งสองสามเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนอุทัยได้ หลายหลายองค์กรเปลี่ยนสองข้างเลยก็คือจับหูสองข้างงงหมด ชีวิตเราเช้าๆต้องกระตุ้น เซลล์สมอง เพราะว่าอะไร เพราะอ้าว เลิกเลิกเลิกแล้วค่ะเลิกแล้วค่ะ เพราะว่าทำบ่อยๆทำเกินสิบครั้งมีปัญหา ต้องเข้าโรงพยาบาลนะครับเพราะว่ามันจิ้มตาตัวเองฮะมีฮะหลายองค์กรจิ้มพลุดเข้าไปเจ็บค่ะ หยุดเป็นอาทิตย์เลยฉะนั้น ฝึก มือเช้าเช้าเช้า สมองเราคำถามต่อไปนะครับ คำถามต่อไปต้องลอง ไอ คิว และ อี คิว ขอถามคำถามนิดเดียวช่วยกันตอบนะครับช่วยตอบนะครับหนึ่งสองสามหัวใจคนเราอยู่ข้างไหน อ่ะผิดครับข้างในฮะอยู่ข้างใน
หนูกำลังจะตอบ
หัวใจ อ่ะทำไมช้าล่ะอย่า slow life นะชีวิตเราอย่า slow life ต้องว่องไวกระฉับกระเฉง อย่าคิดว่าอย่างนี้ไม่มีประโยชน์นะครับ
มี
สั้นๆแบบนี้มีประโยชน์นะครับ ทำอะไรไวกว่าเพื่อนนะครับเพราะมันใกล้ไงสั้นใช่ไหม อย่าเอาไม่ไม่ไม่พี่ผมด้อยผมเด่น ร้อยคนมีคนหนึ่งสุดยอดแล้วชีวิตนี้อ่ะต่อไปครับนิดหนึ่งใครชีวิตนี้ ไม่เคยสมหวังเลย มีไหม อย่าบอกเสื้อแดงนะ ชีวิตสมหวังกี่ครั้งครับชีวิตนี้ สมหวังกี่ครั้งในชีวิตมีอะไรที่ดีใจสุขใจชีวิตมีไหม
มี
เช่น แม่ถูกวันที่หนึ่ง โอ้โหเยอะเหรอ เอาผิดหวังดีกว่าอ่ะผิดหวังกี่ครั้ง
อืม ก็เยอะค่ะ
โอ้โหหนึ่งในนั้นคือเรื่อง
ความรัก
ไอ้ยะ
อ่า
ไอ้ยะตอบแทนด้วย
อ่า
โอ้โห
ดูดูดู
แสดงว่าช่วงนี้ฟังเพลง แสดงว่าช่วงนี้ฟังเพลง ฟังเพลงไหม น่าฟังนะตอนนี้
คนคนไม่จำเป็น
หนึ่งเพลงไม่ใช่ไซวาสิบอทิมกัน ฟังไหม
ฟังค่ะ
ฟัง
ต้องทำได้
อ่ะกลับเข้ามาชีวิตของเราการดำเนินชีวิตอย่างอย่างคุณโยมแม่นงรักบอกไปแล้ว ชีวิตเราต้องไหว นะครับสรุปก็คือชีวิตของเรา ไม่ได้มีอยู่แค่นี้ ต้องเจอกับอีกหลายๆองค์กร หลายๆบุคคลดังนั้นทำอย่างไร น่าจะรู้กันหมดแล้วเนาะเพียงแต่ว่ามาแนะนำว่าให้มีอีกสี่ประการคือ อิทธิบาทสี่
ว่า
ฉันทะวิริยะจิตตวิมังสาฉันทะคือใจรัก รักก่อน รักอะไรครับ
จดไว้ให้ลูก
รักการทำงานรักบริษัทรักองค์กรรักทุกอย่างเลยเหรอ
รักทุกอย่าง
โอ้ถูกต้องรักทุกอย่างเลยรักทุกอย่างที่เราทำแล้วสบายใจ
ใช่
ฉันทะต้องมีก่อนนะครับถ้าไม่มีฉันทะคุณทำอะไรไปเถอะกี่แสนกี่ล้านคุณก็มีความสุขเพราะอะไรมันไม่รักมันได้แต่ตัวเงินใช่ไหมได้แต่เป้าหมาย
ฉันทะวิริยะ
ใช่ไหมต้องมีฉันทะก่อนรักแล้วมันทำอะไรลื่นจริงไหมครับเคยบวชยังฮะ
จริงค่ะ
บวชแล้ว
เคยบวชแล้วนะวัดไหนครับวัดไหน
วัด
วัด
เอ่อรัตนมาราม
ที่จังหวัด
ท่าร้อน
ท่าทอน
ท่าร้อน
อ๋อท่าอ๋อท่าร้อนอ๋อท่า ในนี้บวชกี่คนแล้วครับ
บวชแล้ว
วัดไหนครับ
ไผ่ไม้ครับ
อ๋อนี่ยัง
อยู่วัดโบ
บวชแล้วครับ
วัด
คนสุบรรณครับ
ปัจจุบันเหรอเนี่ย
ครับ
วัดโบ
ข้างหลังครับคุณโยมพี่ครับ วัดบวชวัดไหนครับ
ผู้หญิงก็บวชได้
วัดศรีวิชัยครับ
โอ้โหไกลแล้วคนนี้ฮะ
ครับ
บวชยังครับ
บวชแล้ว
วัดไหนครับ
วัดเวียง
เวียงไหน
ชัยยาครับ
อ๋อนุ่งเวียงป่าเป้าอย่าไปนะผีดุนะ
หนูก็บวช
จ้า
หนูก็บวชด้วย
บวชแล้วเหรอบวชชีที่ไหน
วัดโพค่ะ
เป็นบวชเพื่อ
บวชบวชเฉยๆบวช
ไม่มันต้องมีเป้าหมายเช่นว่าเช่นว่าโอ้วัดนี้พระล้อหล่ออะไรประมาณนี้มีไหม
บวชเอาบุญ ไม่ค่ะบวชบวช
ไม่มีนะ
บวชเสริมบารมีค่ะ
ไม่มี ว่าแล้วมีไหมบารมีมีไหม
อะไรนะคะ
บารมีเพิ่มเติมขึ้นไหม
มีค่ะ
มีนะอู้สุดยอดโยมคนนี้บวชยังครับ
นี่ก็บวชแล้ว
วัดไหนครับ
เรียนไหม
วัดฮะ
ไม่ได้ทำอ่ะ
วัด
คนสุบรรณอยู่ไหน
วัดเดิมชื่อวัดเดิม วัดพระเดิม ประเดิมอ๋อสวยสาธุ
พูดได้เป็นแบบวัดเดิมวัดเดิมมา
อ่ะฉันทะนะครับฉันทะหนึ่งมีใจรักสองวิริยะเอาย่อๆเลยวิริยะก็คือ ชื่ออยู่แล้วเนาะ ไม่ใช่วิริยะประกันภัยเขาเข้าใจตอบเนาะน่ารักจริงเลย วิริยะประกันภัยโอ้ไม่เกี่ยวกับเราคู่แข่งเราเนาะเนาะ ถือว่าเป็นคู่แข่งใช่ไหมทางอาชีพแต่จริงๆแล้วเพื่อนกันเพื่อนกันไหม
ไม่ค่ะ เป็นเพื่อนกัน
โอ้สาธุดีให้รักให้มองเป็นเพื่อนอย่ามองเป็นคู่แข่งเนาะ วิริยะ
ประกันรถ
ก็คือขยันหมั่นเพียร นะครับขยันทุกอย่างเลยครับมาทำงานก็มาให้ ก่อนเวลา เขาเรียกว่ามาก่อนกลับทีหลัง
ถูกต้องค่ะ
มาก่อนกลับทีหลัง อย่าทำเหมือนนะ ข้าราชการขออนุญาตพาดพิง ข้าราชการมากี่โมง
เก้าโมง
ทำงานเออใช่ไหมกลับกี่โมง
แปดครึ่ง สี่ครึ่ง
ว่าเดี๋ยวนี้สี่ครึ่งเขาเลิกแต่เขาเลิกสามโมง
สามโมง
แต่จริงๆเขาเลิกทำงานบ่ายสองครึ่งไปสังเกตได้ทุกเทศบาลทุกอบตพอบ่ายสองปุ๊บเขาจะทำงานก็คือหนึ่ง
ไม่จริง ไม่สี่ครึ่ง
หยิบแป้งขึ้นมา แล้วก็ผัดหน้าครึ่งชั่วโมงก่อนกลับบ้านเคยเห็นกับตาเลยบอกโอ้นี่นะข้าราชการไม่ได้นะครับอย่าทำแบบนั้นราชการก็ส่วนของราชการไปเราติเตียนเขาไม่ได้แต่การทำงานอย่างนั้นถือว่าบกพร่องต่อหน้าที่กินเงินเดือนหลวงแล้วทำงานให้เต็มไม่เต็มที่ไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วย
ต้องรวย
ข้าราชการความหมายก็คือหนึ่งข้าก็คือลูกน้อง ราชะพระราชาการก็คือการงานข้าราชการลูกน้องทำงานให้กับพระราชาต้องทำให้เต็มครับ ครับแต่เรายังไม่ใช่เนาะเราเป็นองค์กรของเรายังไม่ใช่ข้าราชการถือว่าไม่ผิดอะไรแต่ก็อย่าทำเหมือนเขาเนาะมาให้เต็มเวลาแล้วกลับหลังเขาดีที่สุดมาก่อนกลับที่หลังบุคคลนั้นน่ายกย่องสรรเสริญเพื่อนฝูงเห็นแล้วก็ชื่นใจไม่เอาเปรียบกันในนี้วิธีการง่ายๆนะครับให้เก่งสองอย่าง หนึ่งเก่งงาน เพราะมันมีสองประเภทบุคคลหนึ่งเก่งงานกับเก่งคน เคยรู้จักไหมครับเก่งงานเป็นไง
ก็ขยัน
คือฮะ เก่งงานกับเก่งคนสองอย่างต้องเก่งทั้งสองอย่างถ้าเก่งอย่างใดอย่างหนึ่งไม่ได้ล่มถ้าเก่งงานหมายถึงอะไร สมมติเรามีองค์กรของเราอย่างเงี้ย
ก็ทำงานเยอะ
ทำคนเดียวไงไม่สนใจ ทำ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 เพื่อนบอกเสร็จแล้วอย่ายุ่งกูทำอยู่เนี่ยไม่ได้ เพื่อนทำอะไรเพื่อนชวนทำอะไรไม่ทำเพราะเราทำของเราไม่ร่วมกันเลยสมมติงานเป็นกลุ่มต้องหาใช่ไหม หางานเป็นกลุ่มหาคนเป็นกลุ่มแต่เพื่อนทำคนเดียวสมมติคนที่ทำคนเดียวไม่ยุ่งเลยเก่งแต่งานถามว่าได้เพื่อนไหม ไม่ได้เพื่อนเพราะเขาเก่งแต่งานไง เก่งแต่งานทำแต่งานคนเดียวข้าทำคนเดียวมอบหมายงานเป็นกลุ่มข้าทำคนเดียวเก่งงานผิดครับ ครับต้องทำด้วยกัน เช่นเดียวกันถ้าเก่งคนเก่งคนนี่ง่ายหาง่ายนิดเดียวมองดูรู้เลยเก่งคนเป็นไง รู้จักหมด รู้จักคนนี้รู้จักหมดเลยตั้งแต่ภารโรงยันนะอ่าทุกอย่างแม่บงแม่บ้านรู้จักหมดสนิทหมดเก่งแต่คนพอถามเรื่องงานเออทำไม่ถูก มีไหมที่นี้
ก็มีบ้าง
มีเหรอ
ก็มี
อย่าให้มีนะครับให้เก่งทั้งคนเก่งทั้งงานเราจะเป็นที่หนึ่งเพราะถ้าเก่งคนมันง่ายอย่างที่บอกดูเหอะเก่งคนง่ายเจ้านายให้งานมาอ้าคุณเสกสรรทำงานนะครับนี่ก๊อปปี้นะครับเนี่ยคนเก่งคนทำไงได้ครับเจ้านายครับรับก๊อปปี้มาแล้วลืมทิ้งเพราะอะไรมัวแต่เก่งคนคุยนู่นคุยนี่พอเจ้านายมาไหนคุณเสกสรรงานโอ้หายแล้วครับ ขอใหม่ ของานใหม่ ขอก๊อปปี้ใหม่ ไม่ได้เรื่องครับ ตก ถ้าเป็นการสอบถือว่าตก เก่งแต่คนรู้จักทุกหมด รู้จักคนหมด รู้จักเพื่อนฝูง รู้จักหมดเลย ถึงเวลา
มานะ
ตก เพราะอะไร เพื่อนไม่ช่วย ใช่ไหมครับเก่งแต่คนไม่เก่งงาน
มี
ดังนั้นต้องบวกกันสองแรง เก่งงานและก็เก่งคนถึงจะดี ชีวิตของเราต้องอยู่กันประสานอย่างนี้อ่ะต่อไปครับ ตัวที่สาม จิตตะ จันทะวิริยะ จิตตะ จิตตะคือ
มีจิตใจที่ดี
จิตฝักใฝ่ จิตฝักใฝ่ รักไม่พอ ขยันไม่พอ ใส่ใจกับมันด้วย โอ้งานนี้เราติดตามมาแล้วนะ เราไปขายสิบครั้งไม่ซื้อสักที อย่าเพิ่งลดละ อย่าเพิ่งทิ้งความพยายาม เหมือนรวมคุณแม่บอกใช่ไหม
ฉันทำวิริยะ
ไปเรื่อยๆ ตื้อเท่านั้นที่จะครองโลกเหมือนเราตื้อคนรักใช่ไหม อยากให้เขารักทำยังไงอะ ทำไงจ๊ะ ตื้อไหม ใช่ไหม ง่ายๆ เรารู้หมดแล้วแหละ แต่บางทีเราหลงลืม
มี
อยากให้ใครดีกับเรา เราดีกับเขาหรือยัง อยากให้เขาพูดกับเราดี